สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันหนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือเล่มสีฟ้าอันนี้นะคะนี่เล่มนี้เป็นเล่มแบบเรียนภาษาไทยนะคะนะ เอ่อ เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องราชสีห์กับหนู นะราชสีห์กับหนูเนี่ยเป็นนิทานอีสป นะคะเป็นเรื่องนิทานที่มีคติสอนใจนะคะนิทานอีสปจะเป็นนิทานที่มีคติสอนใจนะคะแล้วคติเหล่านี้เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เพราะฉะนั้นเรามาติดตาม เนื้อหาจากคลิปกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ลำดับแรกนะคะเราก็หยิบหนังสือ อ่าที่บอกไปแล้วนั้นคือเล่มสีฟ้านะคะแล้วก็เปิดไปหน้าห้าสิบเอ็ดนะ นะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะราชสีห์กับหนู นะคะ อ่าเรามาดูเนื้อเรื่องนะคะว่าในเรื่องนี้ มันมีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกันเลยนะคะมันจะมีของเรื่องการอ่านอยู่นิดหน่อยนะคะนักเรียนก่อนที่จะถึงราชสีห์กับหนูเนี่ยคือนิทานนะคะ นะบ่ายวันเสาร์อากาศร้อนอบอ้าวปานและปอออกมานั่งวาดรูปและอ่านหนังสือใต้ต้นมะม่วงที่สวนหลังบ้าน แม่เดินมาดูลูกๆพร้อมกับถือถาดใส่น้ำหวานและขนมมาให้ลูกทั้งสองขอบคุณครับขอบคุณค่ะปอและป่านยกมือไหว้ขอบคุณ คุณแม่ครับคนเราอยู่คนเดียวโดยไม่มีเพื่อนเลยได้ไหมครับป่านถามแม่ ทำไมล่ะจ๊ะเกิดอะไรขึ้นถึงอยากอยู่คนเดียว คนเราต้องมีเพื่อนไว้พึ่งพาอาศัยกันนะลูกแม่บอก ก็พี่เบิ้มลูกป้าแดงข้างบ้านเราน่ะสิครับ ผมกับบอไปขอเล่นกับพี่เขา แต่เขากลับบอกว่า เขาไม่อยากเล่นกับเด็กอย่างผมเพราะว่าผมตัวเล็กไม่แข็งแรง ไม่เก่งเหมือนกับเขาผมรู้สึกน้อยใจและเสียใจครับคุณแม่ ป่านฟ้องแม่ ใช่ค่ะคุณแม่ หนูกับพี่ป่านเข้าไปพูดกับเขาดีๆพี่เบิ้มเขากลับตะคอกหนูตกใจกลัวจนร้องไห้เลยค่ะ พี่เบิ้มว่าหนูเกะกะตัวเล็กแค่นี้ช่วยทำอะไรไม่ได้ปอเสริม
ไม่เป็นไรจ้าลูก พี่เบิ้มคงไม่เคยฟังนิทานเรื่องที่แม่กำลังจะเล่าให้ลูกฟัง มานี่สิ แม่จะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังดีไหม แม่บอก ดีครับ ดีค่ะ ลูกทั้งสองคนขยับมานั่งใกล้ๆแม่ แล้วคุณแม่จะเล่านิทานเรื่องอะไรหรือคะ ปอถาม เรื่องราชสีห์กับหนูจ้ะ เป็นนิทานอีสป อีสปเป็นชื่อของนักเล่านิทานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก นิทานของอีสปมีคติสอนใจ ให้ข้อคิด ให้ปัญญา และให้ความสนุกสนานกับคนฟัง ลูกฟังนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูแล้ว ลองคิดดูว่าลูกได้ข้อคิด คติสอนใจอะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้าง แม่อธิบายให้ลูกๆฟัง
ราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ในเวลานั้น หนูตัวหนึ่งขึ้นไต่ข้ามราชสีห์ ราชสีห์รู้สึกตัวตื่นขึ้น กระโดดตะครุบเอาหนูตัวนั้นไว้ได้ ราชสีห์นึกโกรธจะขย้ำหนูตัวนั้นเสีย หนูจึงร้องวิงวอนว่า ข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิด อย่าพ่อฆ่าข้าพเจ้าเสียเลย ถ้าท่านปล่อยข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าจะไม่ลืมคุณของท่านเลย ราชสีห์หัวร่อแล้วว่า ตัวเอ็งเล็กเท่านี้ เอ็งจะมาตอบแทนคุณเราอย่างไรได้ ว่าแล้วก็ปล่อยหนูไป อยู่มามิช้ามินาน ราชสีห์ตัวนั้นไปติดบ่วงแร้วที่นายพรานดักไว้ จะดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ราชสีห์สิ้นปัญญาลงร้องครวญครางก้องไปทั้งป่า ฝ่ายหนูตัวนั้นได้ยินเสียงราชสีห์ร้องก็จำได้ จึงวิ่งมา ปีนขึ้นไปบนคันแร้ว เอาฟันแทะจนเชือกขาด ให้ราชสีห์หลุดพ้นจากความตายไปได้ หนูจึงร้องไปแก่ราชสีห์ว่า แต่เดิมท่านก็หัวร่อเยาะข้าพเจ้าว่า ตัวเองเล็กเพียงเท่านี้จะแทนคุณท่านอย่างไรได้ มาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้แทนคุณของท่าน ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก ให้เห็นประจักษ์แก่ตาท่านอยู่เองแล้ว แม่เล่านิทานจบแล้ว ลูกทั้งสองยังนั่งคิดไปตามเรื่องที่แม่เล่า แม่จึงถามขึ้นว่า เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะลูก ได้ข้อคิดอะไรจากนิทานอีสป เรื่องราชสีห์กับหนู คุณแม่ครับ นิทานเรื่องนี้สอนได้หลายเรื่องเชียวครับ ลูกชายยิ้มกว้าง แล้วสบตามองแม่ด้วยสายตาที่เปี่ยมความสุขค่ะ
นี้นะคะ เมื่อนักเรียนฟังนิทานไปแล้ว เราก็จะมีนะงานให้เรียนทำนิดนึง คือการเขียนคำอ่านจากคำศัพท์ในบทเรียนอันนี้นะคะนะอันนี้จะเป็นคำยากจากในบทเรียนนี้ เรามาอ่านกันเลยนะคะ ขยับอ่านว่าขยับ ขย่ำอ่านว่าขย่ำ ข้าพเจ้าอ่านว่าข้าพเจ้า คติอ่านว่าคติ ครวญครางอ่านว่าครวญคราง ประจักษ์อ่านว่าประจักษ์ ราชสีห์อ่านว่าราชสีห์ สติสิ้นปัญญาอ่านว่าสิ้นปัญญา อีสปอ่านว่าอีสปนักเรียนจะสังเกตได้เลยนะคะว่าคำอ่านกับคำเขียนจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วคำใดก็ตามที่มีตัวการันนะคะคำอ่านจะไม่เขียนคำนั้นนะคะคำที่มีตัวการันเราไม่ต้องเขียนไปสำหรับวันนี้นะคะก็มีงานให้เรียนทำแค่เก้าข้อ ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ